สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภและชาวราศีพฤษภทุกคนนะครับ คลิปนี้ The White Tarot ก็จะมาทำนายดวงประจำเดือนธันวาคมประจำพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือสิ้นปีนี้นะครับสำหรับดวงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ชาวราศีพฤษภจะมีดวงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเรามาเริ่มทำนายกันเลยนะครับ The Empress นะครับ ขึ้นมาเป็นใบแรกนะครับ ต่อไป เอ่อ เป็นสิบไม้เท้านะครับ สองดาบ The Hangman นะครับ มีเรื่องที่น่าอึดอัดใจนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะ มีไพ่ห้าเหรียญ ไพ่แปดไม้เท้า The Star นะครับ แล้วก็ไพ่สามถ้วยนะครับ สองใบสุดท้าย The Strength แล้วก็ The Chariot นะครับ คุณต้องยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องยอมที่จะ move on ต้องยอมที่จะปล่อยวางในปัญหาในเรื่องต่างๆนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีพฤษภโดยส่วนตัวและโดยอารมณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ย คุณยังคงมีความสุข คุณยังคงเป็นคนที่เติมเต็มให้กับคนรอบๆข้างได้อยู่นะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องระวังในเรื่องของความเครียดในเรื่องของการจัดการอารมณ์ส่วนตัวด้วยนิดนึง บางครั้งเนี่ยคุณจะมีอาการประมาณว่าโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะ คุณจะมีอาการประมาณว่าฮอร์โมนค่อนข้างพลุ่งพล่านจะทำให้อารมณ์ของคุณค่อนข้างสวิง แล้วก็คุณเนี่ยมีแนวโน้มที่จะคิดมากที่จะแบกรับภาระในเรื่องต่างๆ ปัญหาทั้งในเรื่องครอบครัวทั้งในเรื่องการงาน ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาในเรื่องครอบครัวนะ เป็นไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่สิบไม้เท้าสองใบนี้นะครับ คู่กันนะฮะ ชาวราศีพฤษภก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องที่กังวลและยังไม่สามารถจัดการได้อยู่นะครับ จะเป็นในเรื่องในส่วนของครอบครัวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆด้วย ก็ยังคงต้องแบกรับนะครับ ส่วนในใจในความรู้สึกตอนนี้ก็ยังยังคงเรียกว่ายังคงยังมืดอยู่ ยังคงหาทางออกไม่ได้นะฮะ เป็นไพ่สองดาบ แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ช่วงนี้คุณยังจะต้อง คุณไม่ต้องพยายามดิ้นรนหรือฝืนตัวเองให้มันมากนัก ถ้าเกิดว่าปัญหามันเยอะนะครับ ค่อยๆแก้ ค่อยๆทำไป มีไพ่ The Hangman ขึ้นมาตรงเนี้ย ตรงปัญหาตรงนี้จะยังคงอยู่ไปเรื่อยๆนะฮะ จนถึงกลาง จนถึงปลายเดือนธันวาคมเลย ดังนั้นเนี่ย คุณจะต้องค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆปรับตัว ค่อยๆแก้ไขไปทีละเปาะทีละเปาะนะครับ คุณจะเร่งรีบหรือเร่งรีบร้อนไม่ได้ ยิ่งคุณเร่ง ยิ่งคุณดิ้นรนมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้นนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะฮะช่วงเดือนที่ผ่านมาพฤศจิกาอ่าตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาแล้วคุณมีแนวโน้มใน ที่จะต้องใช้จ่ายเยอะมากๆดังนั้นเนี่ย มันเลยเป็นภาระที่สะสมโดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวและในด้านของด้านสุขภาพสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยดีนะฮะคุณมีโอกาสที่จะ ได้รับความช่วยเหลือหรือว่าได้รับข่าวดีนะครับ หรือว่ามีโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะครับโดยมองว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากญาติหรือจากเพื่อนฝูงหรือคุณอาจจะขายของได้นะฮะได้ราคาได้เงินก้อนมาทำให้คุณมีเงินมาจุนเจือมาแก้ปัญหาในตรงนี้ได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์ทั่วไปนี่ยัง เอ่อยังคงมีหวังอยู่มีไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาตรงนี้นะฮะไม่ว่าคุณจะเผชิญกับความมืดมนแล้วก็ปัญหาในการใช้ชีวิตหรือปัญหาในครอบครัวมากน้อยเพียงใดเนี่ยคุณก็ยังมีไพ่เดอะสตาร์อยู่นะฮะ แล้วก็คุณยังคงได้รับการช่วยเหลือยังได้รับการดูแลจากคนรอบข้างได้รับการช่วยเหลือครอบครัวนะฮะครอบครัวบุตรหลานบริวารของคุณเนี่ยให้ความช่วยเหลือให้ ให้อ่า อยู่เคียงข้างคุณนะฮะไม่ทอดทิ้งไปไหนในหน้าที่ในในเรื่องการงานก็เหมือนกันนะคนรอบข้างก็ค่อนข้างจะเป็นมิตรถ้าพูดถึงในเรื่องการงานเนี่ยเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้จะค่อนข้างยุ่งหน่อย มันยุ่งมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้แล้วแหละแล้วว่ามันน่าจะมีปัญหาที่คุณอึดอัดใจหรือยังหาทางแก้ไม่ได้แต่โดยส่วนมากเนี่ยตามพลังงานของไพ่ที่เปิดขึ้นมาได้ทุกอย่างเนี่ยมันจะเกี่ยวกับพันเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะ เรื่องที่ต้องระวังชาวราศีพฤษภ ต้องระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์แล้วก็ของการปกครองโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าคนคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว คุณอาจจะทำให้คนในครอบครัวรู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกเป็นวิตกกังวลได้ดังนั้นเนี่ยเอ่อเรื่องไหนที่ปล่อยวางได้ควรจะปล่อยวางนะครับแล้วก็ในเดือนธันวาคมเนี้ยตั้งแต่ กลางเดือนต้นไปสิบหกธันวาไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสิ้นปีจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นปัญหาที่คุณกังวลปัญหาที่คุณกัดกลุ่มจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับไปดูในเรื่องการงานการเงินและความรักและในเรื่องของครอบครัวกันบ้าง นะฮะว่าจะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง แต่ผมมองว่าก็ค่อนข้างจะดีและค่อนข้างจะโอเคขึ้นแม้ว่าช่วงเริ่มแรกเนี่ยของเดือนหรือว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่มาเนี่ยมันจะค่อนข้างอึดอัดและค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่า ตามไพ่ที่เปิดขึ้นมาโดยทั่วไปนั้นเนี่ย มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการงานนะครับ สามดาบ สามไม้เท้า The Hermit นะครับ แล้วก็ Ace of Pentacles นะครับ อย่างที่บอกเริ่มต้นเนี่ยยังคงมีปัญหายังคงมีความกัดกลุ่มมีความกังวลอ๋อและอีกอย่างหนึ่งคุณต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองด้วยนะ สุขภาพของคุณเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยได้ มันเกิดมาจากความเครียด ความเครียดสะสม ความกดดันสะสม ปัญหาจากทางบ้านปัญหาจากครอบครัวด้วยนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองมากนักนะฮะชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ คุณยังคงมองหาโอกาสนะครับ ในการทำงานหรือการประกอบธุรกิจนะครับเป็นไพ่สามไม้เท้า <coughs> ตรงนี้ขึ้นมาต้องบอกว่า คุณยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอแม้ว่าคุณจะล้มมาแล้วกี่ครั้งนะฮะชาวราศีพฤษภก็ขอให้คุณอย่าทิ้งความหวังความหวังตรงนี้นะครับ แม้ว่าคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าปลายทางเนี่ยมันยังคงมีความหวังมีไพ่ Ace of Pentacles หรือไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ มีไพ่ The Hermit ขึ้นมา อันนี้มองว่าคุณจะต้อง เอ่อถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้มันหนักเกินไป ต้องเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างเกินไป ลองหาเวลามาอยู่กับตัวเอง ทบทวนเรื่องราวต่างๆนะฮะ อยู่กับตัวเองให้มากขึ้น ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะครับ อาจจะทำสมาธิหรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดสมาธิทำให้ไม่ฟุ้งซ่านนะครับ ก็จะช่วยได้ ตั้งแต่กลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนนะฮะ สิบหก เป็นต้นไปจะเริ่มมีข่าวดีในเรื่องการงานจะเริ่มสดใสขึ้น ปัญหาที่คุณกังวลและคุณเก็บไว้เนี่ยจะได้รับการคลี่คลายไปในทางที่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องการเงินนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะฮะดวงเนี่ยก็มีดีมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ Queen of Swords นะครับ คุณยังเป็นนักบริหารนะฮะ คุณยังเป็นนักบริหารที่ดีนะครับ แม้ว่าจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือภาระอะไรต่างๆเข้ามาก็ดีนะฮะ คุณอาจจะต้องช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้เดินทางไปไหนมีไพ่ หกดาบขึ้นมา เป็นช่วงที่คุณจะได้เดินทาง อาจจะไปติดต่อนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของโชคนะครับ ด้วย แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายและค่าบริหารนิดนึงนะสำหรับชาวราศีพฤษภ ไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมองว่านะฮะการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นและสดใสขึ้น คุณมีรายรับพิเศษเข้ามารายรับเข้ามาอย่างลับๆนะครับ อาจจะเป็นการ จำนำจำนองหรือการกู้ยืมก็ได้นะฮะมีไพ่ The Devil ขึ้นมานั่นก็คือเป็นความลับที่คุณไม่เปิดเผย หรือมี โชคลาภลับๆนะครับ ขึ้นมา The Devil แล้วก็ Ace of Pentacles นะครับไพ่หกดาบนี่ก็หมายถึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะแต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพียงแต่คุณต้องปล่อยวางนะครับ ในเรื่องการเงินตรงนี้นะฮะ ก็ คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ส่วนไพ่ The Queen of Swords ขึ้นมาในตำแหน่งตัวตนของคุณตรงนี้นะฮะมองว่าชาวราศีพฤษภ ในเดือนธันวาคมคุณก็ ยังคงมีอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่ อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยอาจจะขัดใจคุณหรือว่าไม่ไม่ตรงตามใจคุณนะฮะแต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น ขอให้คุณมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง ดังนั้นเนี่ยต้องระวังในเรื่องของอารมณ์มาก ๆ นะครับ ทั้ง The Devil แล้วก็เอ่อ Queen of Swords นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เรื่องอารมณ์เนี่ยและการ ควบคุมอารมณ์เนี่ยควบคุมสติเนี่ยจะต้องดูให้ดีนะครับ จะมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนจากสถานะที่ไม่ดีนะครับ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ในเดือนธันวาคมจะเริ่มดีขึ้น จะเริ่มสดใสขึ้นนะครับ แล้วก็มีโชคทางด้านการเงิน หรือว่ามีรายได้จากทางด้านการเงินเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับทำให้สภาพคล่องในทางด้านการเงินของคุณนั้นดีขึ้นนะครับ เป็นไพ่ Ace of Pentacles นะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ความรักชาวราศีพฤษภสำหรับคนที่ยังโสดสนิทอยู่นะครับว่าความรักของคุณในเดือนหน้าเนี้ยจะสดใสหรือว่าจะมีเรื่องอะไร เข้ามาบ้างนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยคุณอาจจะพบเผชิญกับปัญหาค่อนข้างมากนะฮะในเดือนนี้ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ ห้าเหรียญ นะฮะคุณก็ยังคงเรียกว่ายังคงโสดนะโดยส่วนตัวคุณแต่สำหรับคนโสดเนี่ยยังคงโสดสนิทแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณ suffer จากความรักจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าด้วยนะครับในความรักของคุณเป็นไพ่ Page of Cups นะครับก็ยังคง ยังคง ความรักค่อนข้าง เอ่อเรียกว่าไม่มีความโรแมนติกนะฮะแล้วก็มีไพ่ The Judgment ขึ้นมานะครับ สำหรับคนโสดที่เพิ่งเลิกรากับแฟนหรือว่าเพิ่งเลิกความสัมพันธ์ของตัวเองไปแล้วนะฮะในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นช่วงแห่งการเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงเวลาแห่งการได้ใช้เอ่อเวลา อยู่กับตัวเองทบทวนสิ่งต่างๆแล้วก็รักษาแผลใจตัวเองนะฮะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นความรู้สึกของคุณจะดีขึ้นแล้วก็ยัง ทำนายว่าเป็นเดือนที่คุณยังไม่ยังคงไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาใหม่นะครับหรือ สำหรับคนโสดที่ยังไม่เคยมีแฟนเลยในในในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ก็ยังไม่มีข่าวดีในแง่ของความรักในเรื่องของความรักนะครับก็มีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาบอกว่าคุณยังไม่พร้อมนะฮะโดยในตำแหน่งตัวตนของคุณเนี่ยคุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักหรือคุณเพิ่งจะอกหักเพิ่งจะผิดหวังจากรักครั้งเก่าในตำแหน่งความรักของคุณเป็นไพ่ Page of Cups ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย แม้ว่ามันจะมีตัวเลือก เข้ามาหาคุณบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวเลือกยังไม่ใช่คนที่ถูกใจซะทีเดียวหรือความรักของคุณเนี่ยในช่วงนี้ยัง ยังไม่โฟกัสในเรื่องความรักยังไม่มีความหวานหรือเรื่องของ ความโรแมนติกใดๆเกิดขึ้นแต่ว่า คุณจะอยู่ได้คุณจะเริ่มมีความสุขขึ้นจะจะเริ่มมีความสุขกับตัวเองได้นะครับมีไพ่ The Judgment ความมืดมนที่ผ่านมาความเจ็บปวดที่ผ่านมาจะสูญสลายไปแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่สิบดาบยิ่งคุณเคยผ่านความเจ็บปวดผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีจากความรักมามากเท่าไหร่เนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยไปจนถึงสิ้นปีนะฮะทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นความรู้สึกของคุณจะเริ่มดีขึ้นคุณจะเริ่มเข้มแข็งขึ้นนะครับต่อไปมาดูในด้านความรักของคนที่ มีคู่มีความสัมพันธ์แล้วนะครับว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักของคุณจะพัฒนา ไป ในด้านไหนนะครับแล้วก็จะมีข่าวดีใดๆที่คุณรอคอยอยู่หรือไม่นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภ The Hierophant ครับขึ้นมาในตำแหน่งตัวตนของคุณนะฮะ The Tower นะครับ สำหรับคนที่ มีคู่มีแฟนแล้วนะครับความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยที่ผ่านมาเท่าที่ผ่านมานะถ้าเต็มไปด้วยความอึดอัดแล้วก็มีเรื่องเข้าใจและผิดหวังหรือไม่เข้าใจกันเนี่ยในเดือนธันวาคมนี้คุณจะกลับมาดีกันอีกครั้งนะครับมีไพ่ หกถ้วยขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่ Knight of Cups นะครับ จะกลับมา มีโมเมนต์มีความโรแมนติกแล้วก็หวานชื่นอีกครั้งนะครับสำหรับตัวคุณเองเนี่ยคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่มีหลักการแล้วก็ มีกฎระเบียบในการใช้ชีวิตมากเกินไปนะครับเป็นไพ่ Hierophant ขึ้นมาในตำแหน่งตัวตนของคุณหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นดีไม่เห็นชอบในความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้ดังนั้นเนี่ยมันทำให้ความรักของคุณมันเลยยังคงปั่นป่วนอยู่เป็นไพ่ The Tower ขึ้นมาค่อนข้างจะแตกหักค่อนข้างจะมีปัญหาทีเดียวเพราะไพ่ The Tower นี่มันหมายถึงปัญหาหรือสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันมักจะเป็นไปในด้านที่ไม่ดีข้าวของเสียหายบ้านเรือนพังได้รับความเสียหายทรัพย์สินได้รับความเสียหายเป็นต้นรวมถึงความรู้สึกของคุณได้รับความเสียหายเหมือนแก้วที่ตกและแตกแล้วนะฮะแต่ว่ามีไพ่หกถ้วยขึ้นมาตรงนี้ก็บอกว่าในเดือนธันวาคมนี้ทุกอย่างจะเริ่มกลับมาดีขึ้นคนที่ห่างเหินกันไปหรือคนที่เข้าใจผิดทะเลาะกันนะฮะจะกลับมาดีกันอีกครั้งนะครับในเดือนธันวาคมนี้ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Knight of Cups คนรักของคุณอย่างชัดเจนก็คือเขาจะกลับมาง้อคุณจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งนะครับดังนั้นเนี่ย คนที่กำลัง รอให้แฟนมาง้อหรือว่ากำลังงอนแฟนอยู่คุณก็ต้องเปิดใจแล้วก็ ให้โอกาสเขาได้เข้ามาด้วยนะฮะเพราะว่าคุณได้ไพ่ตัวตนเป็นไพ่ The Hierophant เนี่ยอันนี้คุณจะค่อนข้าง จะมีความเรียกว่าปิดกั้น นิดนึงคุณยึดติดในหลักการหรือว่ายึดติดในทฤษฎีมากเกินไป อันนี้ในเรื่องของความรักก็ต้องใช้ในเรื่องของความรู้สึกเข้ามานะฮะทฤษฎีอาจจะช่วยไม่ได้นะครับก็ขอให้มีข่าวดีสำหรับชาวราศีพฤษภดูว่าก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องเป็นกังวลแม้ว่า ดวงโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องที่ต้อง ปวดหัวหรือทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหรือรู้สึกว่ามันไม่ดีแต่ว่าพอพอผ่านไปจนถึงกลางปีจนถึงปลายปีเนี้ยปลายธันวาคมเนี้ยคุณจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะมันจะมันมันมันเป็นช่วงผันเปลี่ยนนะครับคราวนี้มาดูในด้านความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเรื่องในครอบครัวบ้างนะฮะว่าจะมีข่าวดีมีเอ่อเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภในด้านครอบครัวนะครับเป็นไพ่เดี่ยไฮพิเทชัดเจนเลยชาวราศีพฤษภคุณในเดือนนี้คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างกลัดกลุ้มแล้วก็ เอ่อแบกรับและเก็บทุกอย่างเอาไว้ นะฮะอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้คุณค่อนข้างเครียดมากนะครับในด้านครอบครัวเนี่ยจะต้องใช้ เอ่อ ความใจเย็นเข้ามาช่วยนะครับเป็นไพ่ King of Cup อ่าเดี๋ยวเอาไพ่ในตำแหน่งตัวตนก่อนเป็นไพ่ The High Priestess ตรงนี้แทนในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีพฤษภนะครับในด้านครอบครัวเนี่ย ในช่วงเดือนนี้คุณจะเป็นช่วงที่อารมณ์คุณขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็คุณจะค่อนข้างมีความเจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกหรือกดดันให้ความกดดันคนในครอบครัวบริวารลูกบุตรหลานของคุณค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ย มันเนื่องจากว่ามันมีปัญหาหลายอย่างที่คุณอาจจะต้องรับผิดชอบนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ความใจเย็นเข้ามาช่วยมีไพ่ King of Cup เข้ามานะครับแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยความรักของคุณกับคนรักของคุณเนี่ยยังยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่แต่ว่ายังขาดความโรแมนติกนะฮะอาจจะมี เรื่องเอ่อการลงทุนร่วมกันนะครับมีไพ่ Six of Pentacles ขึ้นมาหรือไพ่หกเหรียญการได้ออกไปร่วมลงทุนหรือเปิดบัญชีร่วมกันหรือไปทำบุญร่วมกันนะครับแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The World ขึ้นมาตรงนี้นะฮะบอกว่า ปัญหาทุกอย่างเนี่ยจะคลี่คลายไปในทางที่ดีครอบครัวจะกลับมาอบอุ่นขึ้นจากตอนที่ดูดวง เปิดมาไพ่สิบใบแรกนะฮะในเรื่องทั่วไปปัญหาจะเห็นได้ชัดเจนว่าจะมีปัญหาขึ้นมาในช่วงต้นช่วงตั้งแต่ก่อนธันวามาจนถึงกลางธันวาจะมีเรื่องที่คุณต้องค่อยๆแก้ค่อยๆ ดำเนิน หรือหาทางในการแก้ไขไปเรื่อยๆนะฮะ คุณจะค่อนข้างรู้สึกอึดอัดมากแต่อย่างแต่แต่แต่อย่างที่ไพ่พลังงานไพ่ได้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 เปิดเผยขึ้นมา กลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยคุณก็ พยายามเอ่อมองโลกในแง่บวกนะฮะในเรื่องของครอบครัวก็เช่นกันนะครับจากไพ่ที่เปิดขึ้นมาทั้งสี่ใบนี้ก็ค่อนข้างดีหมดเลยนะฮะ ก็ จากอะไรที่ขาดในอดีตในช่วงที่ผ่านมา คุณจะได้รับการเติมเต็มในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ฮะก็ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกคนโชคดีรับปีใหม่นะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วมีความคิดอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ